เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้พาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เรากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า hmmdana.com แบบนี้ผมมาเลือกพิมพ์ค้นหาตามมาเนาะ แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามไปได้แบบนี้แล้วเราจะได้เข้าในเว็บไซต์ผมเป็นเว็บไซต์แบบนี้เลยเนาะและในเว็บไซต์ก็จะมีได้กดลงชื่องานกับสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผมใครที่เป็นสมาชิกก็เรากดสมัครกันมาได้เลยเนาะ แล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วผมนะต่างกดสมัครก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะแต่มีได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปนะผมแล้วก็มาติ๊กที่ตรงนี้กันไปเนาะกดสมัครไปผมตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบไม่เรียบร้อยเลยเนาะหรือใครนะผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วจะลงชื่องานก็เรากดลงชื่องานในตรงด้านนี้กันไปได้เลยแล้วผมเรากดกันไปเนาะ แล้วพอได้กดลงชื่องานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วนะครับผมเป็นหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการได้ครับผมหรือว่าจะมีแยกกันในส่วนตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มีกันในตรงด้านนี้แล้วจะเติมเงินก็ให้เรามากดที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าเติมเงิน แล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่เติมเงินผมหน้าต่างการเติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้เนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะผมในหน้าต่างของการเติมเงินเนาะ แล้วก็ได้มีช่องทางการเติมเงินด้วยนะผมให้กับเราได้สามารถได้กดชี้ผมเลือกช่องทางการเติมเงินได้เนาะก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะผมสำหรับช่องทางการเติมเงินเนาะแต่มีทั้งเป็นช่องทางการสแกน QR code หรือ TrueMoney Wallet หรือ Cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้ผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยเนาะในส่วนของช่องทางการเติมเงินนะผมก็เป็นแบบนี้เลยเนาะ หรือว่าใครนะครับผมในหน้าที่นี้เนาะที่เติมเงินไปได้แล้วมียอดเงินกันแล้วนะผมก็กดกลับมาเนาะที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราไปได้เลย พอได้กลับกันมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีเราก็เลือกหมวดหมู่หรือบริการที่เราต้องการทำการกันเนาะเรากดเลือกไปเลยที่หมวดหมู่ พอเรากดไปที่หมวดหมู่แล้วก็เรามาเลือกเลยเดี๋ยวเราต้องการจะทำเนาะเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดไลค์เฟซบุ๊กก็อยู่ตรงนี้เราก็กดเลือกไป พอเลือกไปได้แล้วที่หมวดหมู่เราเลือกบริการกันต่อเลยแต่ผมเรามาเลือกกันเนาะ ก็เป็นแบบนี้เลยผมจะเลือกไปด้านที่2ที่เลือกกันนะผมกดไปเนาะ แล้วพอเลือกกันไปได้แบบนี้แล้วทั้งหมวดหมู่หรือบริการก็ให้เราเนาะครับผมกลับมาที่โพสต์เฟซบุ๊กของเราเพิ่มการเข้าลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์โพสต์เฟซบุ๊กเรากลับมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอว่าลิงก์ไม่ได้แบบนี้แล้วว่าเราใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มไปเลยนะผม เรียกว่าได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนแล้วแบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลย แล้วพอได้สั่งซื้อไปแล้วแบบนี้เราผมคำสั่งซื้อของเราว่าได้เป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะผมว่าได้รับคำสั่งซื้อคนแล้วแบบนี้เนาะตอนนี้แค่ง่ายก็เป็นการสั่งซื้อได้แบบที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครนะผมได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์นะผมว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมไปประวัติการสั่งซื้อเนาะนะแล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อระบบประวัติการซื้อก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะและที่ออเดอร์อะไรแบบนี้เนาะให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็ว่าทำการดูก็ได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่ได้ทำการเป็นตัวคู่นี้ผมจะทำเว็บไซต์นะก็มีการจะแจ้งบอกมาแล้วผมว่า รอดำเนินการแบบนี้ผมก็แล้วรอกันไปก่อนสักครู่เลยแล้วผมไม่ต้องไปแจ้งร้อนหรือยังรีบไปมากมายเนาะ หรือว่าใครนะที่นี้นะผมที่กำลังรออเดอร์กันอยู่หรือว่าสั่งซื้อไปแล้วรออเดอร์กันอยู่เนาะใครเกิดสนใจบริการเดิมเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ผมอยากรู้บริการรายการสื่อเพิ่มเติมเนาะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่เขาเอาบริการทั้งหมดเนาะ แล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่บริการทั้งหมดนะผมหน้าต่างบริการทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้เราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้ามากันได้ผมเรามาเลือกดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้แบบนี้เลยเนาะถ้าสนใจที่จะทำบริการอันไหนหรือว่าจะดูบริการรายละเอียดอะไรยังไงก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาแล้วมาดูกันได้เลยผมในหน้าต่างตรงนี้เนาะ หรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่กำลังดูบริการอะไรกันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าออเดอร์เกิดล่าช้าอะไรยังไงนะผมอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมหรือสอบถามแอดมินนะก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมที่คำว่าตั๋ว แล้วพอได้กดเข้ามาแล้วที่ตั๋วนะผมหน้าต่างการแจ้งปัญหาแอดมินก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้เรามาแจ้งปัญหาแอดมินได้ง่ายๆเลยนะผมเพียงแค่เราไปพิมพ์หัวข้อเนาะพิมพ์ข้อความไปตรงนี้ไปได้เราเกิดปัญหาอะไรอยากจะแจ้งนะผมพอเราพิมพ์ไปเสร็จแล้วนะผมเราก็กดส่งตั๋วไปเนาะตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาอะไรยังไงเนาะก็ตามแบบนี้เลยนะครับผม หรือว่าใครนะผมที่ใช้งานไปแล้วไม่จำเป็นต้องแจ้งปัญหาแอดมินเลยผมใช้งานไปแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเนาะสำหรับใครที่มีเพื่อนหรือคนรู้จักอยากจะลองแนะนำเพื่อนได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะผมใครในนาทีเนาะอยากจะแนะนำเพื่อนก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้กันได้เลยนะผมไปเข้ามาแนะนำเพื่อน แล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่เตียหัวข้อการแนะนำเพื่อนแล้วผมใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนแล้วก็ง่ายๆเราผมไปกดเข้ามากันแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรานะผมให้เขาได้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์นะผมเพื่อทำการสมัครทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะเท่านี้ก็เป็นการแนะนำให้เขามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาไปใช้งานเว็บไซต์เนาะ แล้วเราไม่เสียเวลาอะไรแล้วผมเดี๋ยวผมจะพูดแล้วกันผิดไปแล้วผมก็ลองกลับมาดูเนาะที่ยอดแล้วของเฟซบุ๊กเรากันดีกว่านะผมว่าเป็นไงบ้างเนาะเหมือนไม่ต้องรีหน้าจอแล้วผมไม่เกี่ยวกับการจะทำการรีเนาะเอาก็เป็นแบบนี้เลยนะผมหลังจากที่ได้ทำการสั่งซื้อไปได้นั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดไลค์ของเฟซบุ๊กเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากลับมาที่ร้อยแบบนี้แล้วนะผมแล้วเหมือนจะมีการแถมด้วยนะครับผมเพิ่มมาตั้ง212เลยเนาะโอ้ก็เยอะมากเลยนะผมแบบนี้เลยเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามก็เข้าทำตามก็ได้ง่ายเลยนะผมกับเว็บไซต์ hmdana.com เนาะผมจะไปลิงก์เว็บไซต์ว่าให้นะผมไปท่านได้กดเข้ามาแล้วก็ไปทำการกันได้เนาะนะผมหรือว่าใครที่สนใจจะทำการส่วนอื่นๆก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันของเว็บไซต์ hmdana.com เนาะ หรือว่าใครที่ได้ทำการไปหรือทำการอะไรกันไปแล้วเกิดล่าช้าเกิดมีปัญหาก็อย่าเพิ่งใจร้อนไปผมอย่าเพิ่งวุ่นวายเนาะในส่วนของเว็บไซต์ก็ตามที่ผมบอกไปนะผมว่าจะมีท่านได้สามารถที่จะกดเข้าไปแจ้งปัญหากันได้ผมก็ไปแจ้งไปอะไรกันแอดมินยังก่อนแล้วผมเกิดจะได้ยอดเงินคือถ้าผมหากว่ากู้อะไรกันไม่ได้เนาะหรือว่าถ้ายังไงถ้าผมเผื่อได้แล้วเขาจะได้ลิงก์ยอดให้ได้เนาะ แล้วผมใครที่เกิดปัญหาอะไรอย่างก็อย่าใจร้อนกันไปเนาะ และในส่วนวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ต้องฝากเอาไว้เดี๋ยวไปที่นี้เลยแล้วกันเนาะถ้าพูดอะไรผิดไปหรือว่าทำอะไรไม่พอใจกันไปผมก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะหรือถ้าทำพูดเหลืออะไรกันไปแล้วก็ให้ไปกันได้แล้วรู้จะจบถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณครับด้วยนะครับผมที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ